สวัสดีครับ พี่น้องป้องไป มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์พระเอกตุ้ม เนี่ย
เตรียมแล้วค่ะเตรียมแล้ว
ครับ
อย่าปากอย่าปากอย่าปากมาเร็ว
นี่ เอาเอา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้
เอาหันกล้องเบิ้ง
มาแล้วมี
Happy birthday to you
เจ้า birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you สามรอบ
Happy birthday to you
เอาก็คนละคีย์เถอะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To you Happy birthday Happy birthday to you
เอา
Happy
Happy
เอาเอาเอาจักเทียเอาจัก รอบ
birthday to you
birthday to you
<laughs> เอาจุนี่สอดแกงอะนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
ไปว่าอย่างมันครับ
นี่ กลับหน้ากล้องก่อน
กลับหน้ากล้องนะวันกลับหน้ากล้องนะวัน ฮะ
กลับหน้ากล้องตัวได้ละแม่
โอ้ยเจ้าก็ได้ เห็นปะ
เห็นแล้วครับ นี่พี่น้อง
โอเคเนาะ อ่ะเบิ้งเค้กก่อนเบิ้งหน้าเค้กก่อนเบิ้งใส่เค้กก่อน้
ครับเบิ่งยาเค้กนี งานวันเกิดพระเอกตุ้ม
จ้า
<laughs> เรียกยังนี่พี่น้อง
อย่าปาก
สามเจ็ดบ่
เบิ้งเอาอย่าปากมึง
บ่นี
คัน่ โอ้ยบอกว่าให้เอาเลขเจ็ดไว้ข้างหน้าเอาเลขสามไว้ข้างหลังมา
โอ้ยเนาะ
เออโอ้ยออก้นี่ใส่บ่ได้
โอ ยเค้กสวยงามครับนี่
วันคล้ายวันเกิดวันนี้ของพระเอกตุ้มตะการชัยเนาะค่ะก็ขอเป็นตัวแทนอ่า
งานวันเกิด ครับ
ของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เพิ่น อ่าให้เค้กมาของผู้ใดกับบ่บ่บ่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาตุ้มตะการชัยพร้อมครอบครัว ไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีความสุขตลอดปีตลอดไป คิดอยากได้เงินก็ขอให้ได้คิดอยากได้ทองก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพพลานามัยแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปสาธุ
นี
สาธุพี่น้อง่
ครับ
ขอให้จงบังเกิดตามที่ว่าเลยเด้อ
จ้า อธิษฐานด้วยพี่น้อง เฮาอีกรอบหนึ่งเลย
ฮะ
ต้อง Happy Birthday รอบหนึ่งเลยเขาเป่าเทียนก่อน
Happy birthday to you นี
Happy birthday to you ครับผม่
พี่น้องจัดของขวัญงานวันเกิดให้พระเอกตุ้ม
อ่ะอ่ะอ่ะฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ว่าพระเอกออกอ่านกินหยัง
<laughs> ยินไดครับ
อ่านกินแบ่งกันแล้วแบ่งกันแล้วกับแม่
นี่
แม่นหยัง
ทอง
เงินทอง
เงินทอง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนี่
อ๋อสิกินทอง
โอ้นี่
สิกินเงินโอ้ยก็ให้เจ้าของเพิ่นกินก่อนเนี่ยออก
ครับ
ว่าหมายถึงหมายถึงอ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับเด
ครั้บ
อนะครับมื้อนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยจัดนะครับบ่ค่อยจัดดอก
ครับ
อืม
วันเกิดนะครับ แต่ว่าก็มาอยู่เพชรลำเพลินก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เพชรลำเพลินนะครับ ที่อ่ายังเล็งเห็นแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับเค้ก เค้กอ่าวันเกิดในมื้อนี้ขอบคุณหลายๆขอให้เจ้าภาพจงเจริญเด้อนะครับร่ำรวยเงินทองคือกันนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับของพี่ของน้องนะครับสุหม่องสุบอนบุเอื้อยอ้ายอีพ่ออีแม่สำหรับเอ่ออวยพรให้มาก็ขอให้พรนั่นจงกลับไปหาพี่หาน้องสู้คู่ทุกคนกันแล้วกันเด้อสาธุครับ
ครับโอ้นี่พ่อเอกตุ้ม โอ้ยให้พี่น้องมาเบิ่งเค้กงามเด้ครับ โอ้ สมัยตะกี้นี่ <coughs> มีเค้กทำนี่จัดนี่ดีใจเด้อเอิ้นมืออ้อมบ้านมากินเด้นี่ครับ โอ้งามงามครับช็อกโกแลตมื้อนี้บ่ได้จัดอยู่บ่งใดบ่งุนไก่ครับ จัดอยู่
เต็มรถ
เครื่องรถนี่ปั๊มปตทเพราะว่างานเร่งด่วนครับ
ครับ
ก็นี่แหละ
มันมันเฮาบ่จำเป็นต้องเลือกหม้อง
แม่นครับ
อยู่ไสก็ดีเบิดพี่น้องอยู่ที่เฮาเนาะก็ขอให้
อยู่ที่เราจัด
อืม
นะก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ซื้อเค้ก
ค่ะ
มาเซอร์ไพรส์พระเอกตุ้ม
จ้ะเอาขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงเหมือนกันค่ะ
ครับ นี่ มื้อนี้เพิ่นก็สามเจ็ด
ขอบคุณหลายๆเอา
แล้ว
เต็มเต็มสามเจ็ดพอดีครับ
ขอบคุณพี่น้อง
ครับ มาอยู่กับเพชรลำเพลินกับปีหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ
ครับหนึ่งปีเต็มๆกับ
ครับ หนึ่งปีเต็มๆ
การอยู่กับเพชรลำเพลินพร้อม และก็เป็นวันเกิดที่มีคุณค่า
ขอบคุณพี่น้องมาเนี่ยสิได้กินเค้กเลยนี่
ครับ
อย่าลืมนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปฏิหาว่าบ่บอก
ครับนี้่นี่
ไอ อันสองหกมันออกไปแล้วรอบบางหัน
นี่พี่น้อง
ฝันดีแต่ได้พอ
นี่
นานสันตัว
นี่ บ่ได้บ่ได้บอกเลขพี่น้องเด้อบอกอายุพระเอกตุ้มเด้อ
เออสันตัวโอ้
เออ ครับ
เป็นหูฟันดีครับเป็นหูฟันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนง่ายค่ายเด้
เดี๋ยวโดนใหญ่ใครบ่ได้บอกเลข
เออ ปิดสำนักเนี่ย
โอเคค่ะ พี่น้องขอบคุณ
เอ่อ
สำนัก
มาก
คารา
ป้ายางปิดด้วยเลยกันว่าบ่
อ่า
ครับ
เจอเลย
อย่าเด้
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ